เริ่มเหลืองแล้วก็เอาข้าวเราลงไปผัดเลยจ้ะข้าวนี่ข้าวข้าวสารเด้อจ้ะบ่แม่นข้าวสุก ข้าวสาร สวัสดีจ้า สวัสดี จากประเทศนอร์เวย์จ้ะ มื้อนี้ยายจิ๋วกับพาเข้าครัวคือเก่าคือเดิม สิมานำเสนอเมนูท้าทายฝีมือยายจิ๋วคักจ้ะ คิดอยากกินนั่นข้าวมันไก่พี่น้องจ๋านี่ซื้อเนื้อไก่มา แต่ว่าจักสิเฮ็ดเป็นหรือบ่เป็นเด้อ ย้อนความอยากจ้ะซื้อน้ำจิ้มสำเร็จเพิ่นมาจากร้านเอเชียพุ่นล่ะ มื้อนี้ก็เลยสิมาลองเฮ็ด มาจ้ะพี่น้องมาเฮ็ดนำกัน ขั้นแรกก็สิมาเตรียมน้ำซุปสิต้มไก่ก่อนจ้ะ สิเอาเนื้อไก่ลงไปต้มก็สิได้ขิงล่ะจ้ะนี่ขิง ขิงก็สิแก่แหน่จักหน่อยยายจิ๋วซื้อไว้เป็นปีแล้วเด้อพี่น้องจ๋าใส่ช่องฟรีซไว้มันกินบ่เบิด มันก็เลยสินิ่มๆแหน่จักหน่อยมันบ่แม่นขิงสด ขิงช่องแช่ช่องฟรีซไว้จ้ะ ก็มาหั่นเป็นแว่นๆจังซี่ล่ะ สิเอาลงต้มใส่กับไก่ให้มันมีกลิ่นหอมเป็นน้ำซุป แล้วก็สิใส่กระเทียม กระเทียมนี่ยายจิ๋วสิตำเอาจ้ะอันรากผักชียายจิ๋วนั่นมันแก่ อันที่จริงมันต้องใส่รากจังซี่จ้ะนี่ อันที่จริงต้องใส่ตัวนี้แต่ว่าผักชียายจิ๋วมันแก่แล้วจ้ะนี่ เอามาตำก็สิเป็นอันเป็นเส้นใยเป็นอันนี้โพดยายจิ๋วก็เลยสิบ่เอาจ้ะอันนี้บ่เอา สิมาตัดเอาลำต้นมัน เอาลำต้นไปตำแทนแทนรากมันเนาะ สามเกลอนั่นล่ะเนาะเพิ่นเอิ้นสามเกลอก็สิใส่กระเทียมใส่ผักชี แล้วก็สิใส่อัน ใส่พริกไทยเม็ดลงไป ลงไปจ้ะขิงที่เราซอยเป็นแว่นๆนั่น โยนลงไป สามเกลอ ลงไป บ่ฮู้ว่าคนอื่นเพิ่นเฮ็ดแนวใดบ่ฮู้เด้อจ้ะแต่ว่ายายจิ๋วนั่นว่ามันคือสิหอมดียายจิ๋วก็เลยใส่สามเกลอจ้ะ เสร็จแล้วก็เอาเนื้อไก่ลงไปต้มเลยจ้ะ ยายจิ๋วใส่น้ำหลายแหน่จักหน่อยเพราะว่าสิเอาน้ำเพิ่นไปหุงข้าวเนาะจ้ะ สิเอาน้ำซุปนี่ไปหุงข้าว ต้มลงไปเบิดมันมันนั่นล่ะจั่งสิมันดี ต้มไปประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะพี่น้องไฟก็บ่ต้องให้เพิ่นเดือดแรงเนาะเอาเอาเดือด เอาร้อนพอดีจ้ะแต่ว่าในระหว่างต้มไก่ก็ช้อนเอาฟองเพิ่นออกจ้ะ ฟองไขมันฟองต่างๆเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ น้ำซุปเพิ่นจั่งสิใสดี ยายจิ๋วบ่มีเลือดไก่ใส่เด้อจ้ะเครื่องในไก่ก็บ่มีจ้ะ ตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์นี่บ่เคยเห็นเพิ่นขายเครื่องในไก่แต่ว่าอยู่กรีกน่ะมีอยู่จ้ะพวกตับพวกกัน ตับไตเพิ่นน่ะเนาะเครื่องในไก่น่ะอันนี้บ่มีจ้ะบ่เคยเห็น เราก็ใส่ตั้งแต่เนื้อไก่ก็พอแล้วล่ะจ้ะเอาส่ำเท่าที่มีนี่ล่ะ ช้อนฟองมันออก ความเดือดก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะบ่ต้องเดือดแรงต้มไปเรื่อยๆครึ่งชั่วโมง ระหว่างรอต้มไก่ก็ มาเตรียมเครื่อง ผัดข้าวมันกันจ้ะก็สิใส่ขิงคือเก่าล่ะจ้ะนี่ ผัดใส่ขิงนำ จั่งหอม แช่ช่องฟรีซไว้เป็นปีพู้นพี่น้องจ๋าแต่ว่าก็หอมคือเก่าล่ะจ้ะเพียงแต่ว่ามันมันบ่สดบ่กรอบน่ะเนาะ แล้วก็กระเทียมสับจ้ะ ก็หอมยายจิ๋วบ่มีหอมแดงเด้อจ้ะบ่มีหอมแขก ใส่หอมหัวใหญ่แทนเอาก็ได้ดอก สิเอาลงผัดนำกันจ้ะ เอา สามอย่างพอละจ้ะ จ้ามาลงมือผัดข้าวมันกันจ้ะ ต้นก็สิใส่น้ำมัน บางคนมันก็สิใส่น้ำมันจากอันหนังไก่เนาะจ้ะยายจิ๋วบ่ได้เอาหนังไก่มาเจียวเอาน้ำมันไก่เพิ่น ก็ใส่น้ำมันพืชเฮาก็บ่เป็นหยังหรอกจ้ะ ปริมาณก็มากน้อยตามปริมาณข้าวล่ะจ้ะกะเอา เดือดแล้วจ้ะย่านมันกระเด็นเพราะว่าขิงยายจิ๋วน่ะเป็นขิงแช่แข็งมันก็สิค่อนข้างเปียกนิดจักหน่อย ก็เลยเอาลงเลยจ้ะ เฮ็ดไปก็ส่งกลิ่นหอมไปพี่น้องจ้ะ คือโหดเมนูอยู่เมืองไทยเด้เนาะบ่ได้มานั่งเฮ็ดอยู่จังซี่ดอกจ้ะ ย่างเข้าไปในร้านก็สั่งข้าวเดียวก็ได้กินละแล้วก็ใส่ลงไปจ้ะนี่หอม แล้วกระเทียมลงไปเจียวนำกัน เริ่มเหลืองแล้วก็เอาข้าวเฮาลงไปผัดเลยจ้ะข้าวนี่ข้าวข้าวสารเด้อจ้ะบ่แม่นข้าวสุก ข้าวสาร ผัดให้มันเข้ากันบัดนี้ ผัดไปเรื่อยๆอย่าเฮ็ดไฟแรงเด้อจ้ะ เฮ็ดไฟจางผัดไฟจาง เสร็จแล้วก็มาน้ำต้มไก่นี่ล่ะพี่น้องจ้าเนี่ย ยายจิ๋วบ่ทันเอาไก่ออกเด้อเอาน้ำต้มมันนี่ล่ะ ใส่หม้อข้าว เป็นน้ำหุง ปลาปลานิ่มได้ที่แล้วครึ่งชั่วโมงผ่านไป ก็สิมาตักนอกน้ำเย็นจ้ะนี่ก็เป็นน้ำเย็นเด้อ เอาลงไปนอกเลยจ้ะ ส่วนน้ำที่เหลือนี่ยายจิ๋วก็สิต้มเป็นน้ำซุปบ่มีหัวไชเท้าก็สิใส่แครอทจ้ะ ต้มต่อเป็นน้ำซุปไว้ถ้าซด เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วก็มาเลาะเนื้อไก่เลยจ้ะ จ้าข้าวมันไก่ข่อยข้าวหุงแล้วมันสิอยากแฉะแหน่จักหน่อย ก็บ่เป็นหยังเนาะ เทื่อหน้าปรับปรุงใหม่จ้ะ กันใหม่ เปื่อยดีดีจ้ะ ไก่เพิ่น ต้มเปื่อยดี ฮ้อน นี่ล่ะจ้ะวิธีกัน เสร็จแล้วจ้าข้าวมันไก่ยายจิ๋ว ฉบับท้าทายแฮงพี่น้องจ๋า ก็บ่สมบูรณ์แบบปานใดจ้ะเพราะว่าหุงข้าวแฉะแหน่จักหน่อยแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ รอบหน้าปรับปรุงใหม่จ้ะนี่ล่ะจ้ะครัวยายจิ๋วก็สิประมาณนี้เนาะ ครัวพอกระเทือน มาจ้ากินข้าวนำกันพี่น้องจ๋าดนๆสิได้กินเมนูนี้จ้ะมามามาแซ่บๆนำกันจ้า